ฉันลืมกุญแจไว้ในบ้านอ่ะเธอช่วยเอากุญแจสำรองมาเปิดประตูให้หน่อยสิ อืมๆเร็วๆนะ
เออเมย์น้องรักจะไปไหนหรือคะ
อ๋อ จะเอากุญแจไปให้พี่สะใภ้อ่ะ มีอะไรหรอ
<coughs> เดี๋ยวพี่สุดหล่อคนนี้อาสาเอาไปให้เองนะอันนี้ เอาเงินนี้ไปซื้อไอติมกินนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ก็ได้ก็ได้
เออเดี๋ยวเมย์ <coughs> คือพอดีพี่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านไอ้ป๊อปอ่ะขอยืมโทรศัพท์แกหน่อยดิเผื่อพี่ไปแล้วไม่เจอพี่สะใภ้อ่ะแกได้ติดต่อพี่ได้ไง
อ่ะก็ได้
ขอบตานะ อ้าวที่รักทำไมมายืนอยู่ตรงเนี้ยไม่อยู่ในบ้านอ่ะไม่ร้อนเหรอ
พอดีฉันลืมกุญแจไว้ในบ้านอ่ะก็เลยรอเมย์ให้มาเปิดให้
เออเมย์น่ะเหรอ